ตอนนี้แบบแต่ละคนคือเลี้ยงลูกกันอะได้นอนกันไหม
ครับผม
ได้นอน
ได้นอนโอ้โห
เออ
บางคนคิดว่าโอ้โหมีลูกแล้วจะแบบทรุดโทรม
เพิ่งคุยไปเอง ว่าไม่ได้นอน อุ๊ย
อืม
ไม่นะได้นอนแล้ว
นอนเกิน8 ชั่วโมงค่ะ
จริงเหรอนอนเกิน8 ชั่วโมงเหรอ
ใช่
ใช่
อุ้ยแสดงว่าลูกเลี้ยงง่าย
ใช่ค่ะน้องเข้านอนตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
อ่า
ตื่นที6 โมงเช้าค่ะ
แต่ว่าเราฝึกนะ
อืม
เราฝึกค่ะ
ฝึกลูกนอนยาว
เออดีมากดีมากเพราะว่าจะได้ดูแต่เนี้ยต้องบอกว่าทั้งคู่อะหน้าเด็กมากๆเลยต้องมีเคล็ดลับ
ดีไหม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีๆแล้วล่ะค่ะ
เอ้ย มีอยู่แล้วโถมันต้องมีตัวช่วยครับ
เจ๊ มีคนแซวเจ๊แววนะ
เจ๊แวว
เอาเด็กมาส่ง
วันนี้เอาเด็กมาส่งเข้าใจป่ะเจ๊แววก็เลยอยากเอาเด็กมาส่งวันนี้ก็คือเจ๊แววไม่หา
อ่า
VIP วันนี้เจ๊แววพานักเรียนมาเลยนี่ไงหลายคนเรียกร้องไงอยากเห็นแพตตี้ใส่ชุดนักเรียนอีกอะไร
เราจะตกขอบแล้วเนี่ย
อ๋อกระเดิบกระเดิบ
แบบนี้ใช่แพตตี้ต้องประมาณนี้ประมาณนี้
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ทักทายกันได้วันนี้นะเอาอย่างนี้ทุกคนอยากให้แพตตี้กับพี่แดนทำอะไรอุ้ยเรียกพี่แดนด้วยว่ะให้แพตตี้กับพี่แดนทำอะไรวันนี้เดี๋ยวบอกด้าเดี๋ยวด้าจะอ่านคอมเมนต์ให้
เออ
เออเดี๋ยวฉันนั่งอ่านคอมเมนต์ให้
ได้เลยค่ะ
จริงๆจริงๆวันนี้เขาให้ผมมาแบกกีตาร์มานะ
เลย เขาบอกว่าอยากให้พี่แดนร้องเพลง
อ่าแต่
อ่า
ได้ไหม
เขาบอก เองเขาบอกว่าไม่แบกกีตาร์มาแต่ไม่สามารถเล่นได้ถ้าเกิดมันไม่มี challenge อะไรสักอย่าง
ถ้าเกิดว่า
ถ้าเกิดอยากให้พี่แดนร้องเพลงนะทุกคนขอให้ตะกร้าฮอต999ก่อนเลย
โอ้
ได้ป่ะ ให้ตะกร้าฮอต 999และเดี๋ยวจะด้าจะ
อ่า เราก็ว่าหายไปไหนมา
ก็บอกแล้วว่ากูเป็นใคร
ก็สลับชุดกัน
กูมาใส่กระโปรง
กูเป็นผู้หญิง
เราก็ว่าหายไปไหนมา
ดูเป็นคู่ปรับสลับร่างเหมือนละครคู่ปรับสลับร่าง
ก็หนูอยากน่ารักแบบพี่อ่ะ
แล้วทำไมไม่เผื่อพี่สักอันนึงอ่ะไม่เผื่อเจ๊แววเลยเหรอเจ๊แววอยากใส่ชุดนักเรียนบ้าง
ของพี่ต้อง3 ชุดต่อกันไง
เจนนี่
โอ้ยน่ารัก
พี่แววหนูอยากใส่แล้วหน้าเด็กเหมือนพี่แพทอ่ะ
อุ๊ย อันนี้ทุกคนคะต้อนรับเด็กสังกัดเจ๊แววนะคะ ยายโบไปรับแขกไปรับแขกเลย
ได้ค่ะเจ๊
เจนนี่เดี๋ยวมีแขกมาติดต่อเธอต้องดูแลแขกดีๆ
ได้แต่เมื่อกี้เราบอกว่าเออรีบชุลมุนใช่ไหมบอกมึงรีบใส่รีบใส่มันก็ยืดมายืดมาก็ใส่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 หนูเป็นกางเกงอ่ะ
ไก่เป็นกางเกงเลย
ก็ช่วงชุลมุนนี่แหละแม่
ใส่กระโปรง
ใช่ค่ะช่วงชุลมุนนี่แหละแม่
เออหนูจะใส่ชุดนั้นอ่ะ
หนูอยู่มออะไรลูกอยู่มออะไรคะ
หนูอยู่ม.2 ค่ะ ดาวเต้นม.ต้นลูกหลานคนจนชาวนาค่ะแม่
เมื่อกี้มีคนดูบอกว่าอยากฟังพี่แดนร้องเพลง ก็เลยบอกว่าให้กดฮอต999ก่อน
และชำระเงินด้วย
แล้วชำระเงินด้วยกดใส่ตะกร้าชำระเงินด้วย
กดใส่ตะกร้าชำระเงินด้วย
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 พี่ออยอ่ะพี่ออย train พี่ออย train มาแล้วพี่ออยบอกว่า
เจ๊บอกว่า
ออนด้วย
คิดอะไรไม่ออก
ให้กดใส่ตะกร้าแล้วก็ชำระเงินด้วยค่ะ
อุ้ยคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์หนูอ่านก่อน
อ่านคอมเมนต์ก่อนเองฉันไปอ่านให้
ให้พี่แดนร้องเพลงจีบบูมถึงจะกดอุ้ย คอมเมนต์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 
ไหนดึงคอมเมนต์เมื่อกี้กลับมาหน่อยได้ไหมไม่เห็นมี
คอมเมนต์เมื่อกี้เขาบอกไม่มีเลยค่ะทำไงดีอ่ะ
มีนะ
นี่เอาใหญ่แล้ว
เออ
เอาวางสินค้าหน่อย
กระโปรงยาวไปนะคะ
ได้ไม่
อ่ะ
จัดการให้แม่อยู่ข้างหลังได้เลย
ได้เลย
อุ้ยพี่แดนเหรอ งสิ
แย่งชุด
พี่แดนเขาติดใจนักเรียนคนนี้ เฟิร์นมารู้จักเพื่อนใหม่เธอก่อน เธอมารู้จักเพื่อนใหม่เธอก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เด็กๆอยู่บ้าน
วันนี้
ขอหอมแก้มหน่อยได้ไหมครับ
เหรอคะพี่ แพท เด็กๆอยู่บ้านเหรอคะ
อยู่บ้านค่ะหลับแล้วน้องหลับแล้ว
หลับแล้วเอามา
น้องนอนแล้วน้องนอนเร็ว
อันนี้คือเราให้โปรหรือยังคะแม่
ยังเลย
อ่ะขอโปรหน่อย
นี่ไงอ่ะวันนี้โปรนะคะพี่แดนแพตตี้บอกเลย
ครับผม วันนี้นะคะ3กล่องนะคะเหลือเพียง690 บาทค่ะ
พี่แพทดูอะไรคะ
ไฟ
ไฟ
ไป
อ๋อไฟ
สว่าง
ไม่จะบอกว่า
สวย
ไฟมันสวยค่ะไฟมันสวยมาก
ทุกทีอ่ะด้าเคยกดซื้อจิววิงอ่ะ
ได้เท่าไหร่แม่
เออ
3กล่องมันคือ 990 อาจารย์เคย
อาจารย์ดีกว่า
อาจารย์
กดซื้อ
อาจารย์
เจ๊แววเคยกดซื้อเอาไปให้เด็กๆในสังกัด
เออ
ค่ะ
ทุกที3กล่องมัน
วัน
เออ
990
นี้
วันนี้
วันนี้เหลือ
600
ว้า
690
จะบอ
ว
แต่ว่า
กว่าพิเศษมาก
ด้วยความที่มันมีคูปองนะ
อ่า
เพราะว่ามันมีคูปองเขาเซ็ตไว้990มันมีคูปองได้เท่าไหร่กันบ้างอะทุกคนอยากเห็นน่ะ
โอ้ พี่มาหน่อย
เท่าไหร่กันบ้างพี่มาบอกหน่อยสิ เนี่ยบางคนได้500กว่า
เฮ้ย
คูปอง500กว่า
คูปองมันมีคูปองส่วนลดบางคนจะได้600กว่าบาท
ตอนนี้586 ค่ะ
หุยราคาดี
ว้
โอ้
มาก
าย
ว้าว
ต้องตุนแล้วค่ะต้องตุนแล้วค่ะจะบอกว่าจิววิงดีมากๆในเรื่องผิวพรรณนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบผิวสวยมีออร่านะคะต้องจิววิงเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
ว้
เพราะว่าจะบอก
อืม
าว
ว่าตัวนี้ตัวเดียวนะคะเขาแบบ
ยังไง
เหมือนกินวิตามิน5ตัวพี่ดา
เออ
ก็คือมีแบบมี astaxanthin มี เซล่าออร่าเอ็กซ์นะคะตัวนี้คือสกัดมาจากข้าวญี่ปุ่น
กี่ตัวของพี่
ใช่
80,000 กิโลเหลือแบบกิโลเดียว
เออ ใช่เหลือ1 กิโลซึ่งแบบมันเข้มข้น
มันเข้มข้นมากค่ะ แล้วก็มี น้ำมัน sea buckthorn นะคะ น้ำมันเมล็ดองุ่น
อืม
แล้วก็โคเอนไซม์ Q10
แต่สังเกตนะทุกคนดูนะเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูตัวเนี้ยพี่
ได้
แม่ต่อให้เป็นดาราเราก็จับเวลาเนาะ
ชอบตรงที่ว่า เนี่ยทุกที
แต่ถ้าพี่แพตตี้ออกไปไงกูขอใช้สิทธิ์เพิ่มเวลาได้ไหม
ไม่ได้พี่แพ้
จับเวลาแล้วเหรอจับเวลาแล้วเหรอ
ได้เลย
เนี่ย เดี๋ยวแพตตี้ตอบสิทำไมมันถึงมีน้ำมันแล้วก็แบบมีเม็ดเม็ดข้างในอีกชั้นเป็น2 ชั้น
คือจะบอกว่าแบบเนี้ยมันดีมากๆ มันช่วยให้แบบดูดซึมได้ดี เพราะว่าชั้นแรกอะค่ะเป็นน้ำมัน
อ่า
พอเราทานเข้าไปใช่ไหมคะ มันก็จะไปแตกตัวที่กระเพาะอาหาร
อืม
เสร็จปุ๊บข้างในอะค่ะ จะเป็นผง
ใช่
ก็จะค่อยๆไปลำไส้ที่ลำไส้
ดูดซึมที่ลำไส้เอาง่ายๆตัวเนี้ยเขาก็จะเป็นทำงานแบบ2ระบบก็คือว่าตัวสารสกัดที่มันจะดูดซึมในน้ำมันอ่ะมันก็จะดูดซึมได้เลย
ใช่ค่ะ
ส่วนที่อยู่ข้างในอ่ะมันจะเป็นดูดซึมที่ลำไส้
ใช
มันก็จะไม่โดนทำลายเพราะฉะนั้นน่ะตัวเนี้ยมันก็จะสำหรับคนที่อยากจะดูแลผิวใครที่แบบรู้สึกอยากจะมีความแบบสว่างผิวนุ่มอะไรอย่างเงี้ยจัดได้เลย
่ ใช่ เออจัดค่ะ
อุ้ยตายแล้ว
แต่ทำไม
บูมทำไมตอนฉันมาไลฟ์เธอไม่เห็นทำอะไรกับฉันอย่างนี้บ้างเลยอ่ะ
หาสิครับ
ดีมากฝึกไว้ฝึกไว้เดี๋ยวแขกเข้าร้านเธอจะได้อ้าง
มือนิ่มมากเลยอ่ะ
อ่ะปล่อยให้เขาเป็นนวดกันก่อนนะคะ
หอมด้วย
แพตตี้เธออย่ายอมแพตตี้รู้สึกยังไงบ้าง
โอกาสพิเศษได้ค่ะ นวดได้เลยค่ะ
เออไม่อยากตอนแรกอะอย่างแพตตี้กับแดนอะใช้แรก ๆ เป็นยังไงบ้าง
ไม่จะบอกว่าของแพทอะเริ่มมีปัญหาตอนที่แพทท้องพี่ดาก็คือเหมือนว่าพอท้องใช่ไหมคะแล้วแบบ คือเราก็ไม่ได้บำรุงอะไรเลยตอนช่วงท้องแล้วหลังคลอดอะค่ะ คือเป็นช่วงที่เราแบบโทรมสุดๆ เพราะว่านอนน้อย
อืม
แบบไม่ได้นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เข้าใจ
ไม่ได้นอนคล้ายๆเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยพวกเรานอนนอนทุกวันนะ
ไลฟ์ไม่ได้นอน
นอนทุกวันไหม
<laughs> นอน
เออเออ
ใช่ไม่ได้นอนแล้วแบบผิวแห้งมากคือแต่ตอนนั้นอะอยากทานแหละเพราะว่าพี่บีมกับพี่ออยอะเขาแนะนำมา
ค่ะ อ่า
เพราะว่าไปบ้านพี่บีมพี่ออยเขาก็แบบทานอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เสร็จก็เลยบอกให้พี่แดนอะพี่แดนไปทานก่อนเพราะว่า
เหมือนตอนนั้นผม
อืม
แพทให้นมน้องก็คือทานไม่
โตมาก อืม
ค่ะอืม
ได้ จะบอกด้วยถ้าเกิดใครที่ให้นมน้องนะคะ อาจจะเว้นไว้ก่อนยังทานไม่ได้
ใช่อืม
ก็คือพี่แดนก็ทาน
ค่ะอืม
แล้วก็แบบพี่แดนก็ดีเลยอะ
ก็นี่ก็หล่อขึ้นเลยอ่ะ
อืม
แต่เขาบอกว่าราคา
ครับ
เออ
วันนี้
อะไรคิว
ได้คูปองอ่ะยิ่งกว่าที่แม่ออยกับพ่อบีมมาอีก
ดีมาก ใช่
หรอ
ถูกกว่าอีก
เนาะ
นี่ไง
อ้าวไม่ได้โปรเดียวกันเหรอ
โหถ้างั้นต้องรีบ
โปรเดียวกันแต่วันนี้
อะเร็ว
บริการแต่คูปองไง
คูปองเยอะ
อ๋อคูปอง
อ่
คูปอง
เย
า
แน่นมาก
อะ
โหฉันต้องรีบกดตุนเลยเนี่ย
ทุกคนอย่าลืมกดใส่ตะกร้าแล้วชำระเงินเลยนะคะ
ใช
เพราะว่าคูป่องคือเลิศมากทุกทีอ่ะจิววิง3กล่องอ่ะคือ999 บาท วันนี้เขาอะได้คูปองส่วนลดมันก็เลยเหลือประมาณแบบบางคนเหลือ500กว่าบาท บางคนได้690อะไรแบบนี้กดได้เลย
อื ม
จะบอกว่าไม่เคยเจอแบบราคาดีขนาดนี้
เนาะ
ใช่
เลยนะคะ
แต่ด้าเคยอ่านเจออย่างพี่แม่ออยอ่ะกับบีมอ่ะเขาจะ
ใช่
ค่ะ
ทานแบบเช้า2ก่อนนอน2แดนแพตตี้อ่ะสูตรของแดนแพตตี้
ใช่
แดนบูธแดนบูธ
เป็นยังไง
พี่แดงก็บูทเหมือนกัน
คือ ใช่เช้าสองเย็นสองเลยครับ
บูท
อุ้ย
ทานตอนท้องว่างอะค่ะ
อ๋อ ใช่แล้วก็ยอดขายทุกคน2 ล้านกล่องเลยนะ
นี่คือวันนี้มาฉลอง
ว้
เอ
2 ล้านกล่องนะ
าว
อ
ฮะ
หนูอยากกินด้วยเลยอ่ะเห็นแล้วแบบ
ขอบคุณครับ
วันนี้เดือนแพตตี้ทานยังคะ ถ้ายังไม่ทานบอกหน่อยว่าทาน
ยังเลยค่ะ
โชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อยค่ะ
ยังไง
เอามาไปกินโชว์เลยปกติก็คือจะ
เอ อ
พี่แดนหนูก็อยากกินนะคะ
ทาน
เดี๋ยวป้อนเอาไหมล่ะ
เร็วอย่าเสียโอกาสเดี๋ยวฉันถือป้ายให้
นะคะ เอาไม่
โอ้
อย่าเสียโอกาสเร็ว
ถือไป พี่แดน จะทำแบบนี้
ไม่นี่มันจะซึมเร็ว
โอ๊ย
มันจะซึมเข้าไปผ่านลำคอ
อ๋อ
ลงไปอุ๊บข้างล่าง
อะไรพี่
อะไรลงไปข้างล่างจากไหน
ประมูลกางเกงได้เลย
ประมูลกางเกง
ประมง
ประมงเลยประมงโทษโทษ
ประมงกางเกงเหรอคะ
อุ้ยจะ6 ล้านแล้วจะ6 ล้านแล้
อ๋อ
ทุกคนกดใส่ตะกร้าแล้วชำระเงินเลยนะบางคนน่ะบอกว่าจะไม่เห็นตะกร้าออกใหม่แล้วเข้าใหม่
ว
เออ
ออกไปแล้วเข้าใหม่มันจะเจอตะกร้าทุกคน
เดี๋ยวขอน้ำหน่อย
กดใส่ตะกร้าแล้วชำระเงินแต่ราคาดีเนาะ
จริงจริงจริงแต่วันนี้ราคาดีมากแนะนำให้ทุกคนซื้อไปนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของแบบ
เออ เดี๋ยวเอาน้ำกัน
ทำให้เราดีขึ้นในทุกๆด้าน
ผิว
น้ำหลัง
วิตามินผิวก็คือ
เอ้ย
ใช่
ใครที่ยังอยากดูหน้าเด็กกันแบบนี้แนะนำว่า
เนี่ย
เออ
ให้กินนะคะ ผิวไม่โทรมด้วยเนี่ยดูสองคนที่เห็นกับตาเนื้อเลยนะ
เนาะหน้าเด็ก
ใช
เห็นใกล้
มาก
่
ๆแล้วคืออยากเจอแบบพี่ๆมานานมาก
จะบอกว่าทุกคนต้องดูแลตัวเองนะคะ
วันนี้ตื่นเต้น
อ่าเดี๋ยว
บางทีอ่ะคือเราต้องเริ่มดูแลตั้งแต่แบบเรายังแบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะยังทันอะยังทัน
ใช่
สตาร์ฟไว้
เออใช่
ไม่สายเกินไป
สตาร์ฟ
สตาร์ฟ
ไม่
ไว้
ไว้
สายเกิน
ใช่
ไม่สายเกินไป
แก้
ใช
เอาง่ายๆว่าตัว่เนี้ยใครไม่สะดวกแก่จัดได้เลยนะคะ
ค่ะ
อย่างที่ตัวแพตตี้แล้วก็แดนบอกอะว่าตัวเนี้ยมันมีเซรั่มออร่าเอ็กซ์นี่ไปอ่านมาเขาบอกว่าต้องใช้ข้าวถึง8เท่าไหร่80,000 กิโลอะ
80,000
ใช่
เพื่อสกัดให้ได้ตัวเซรั่มออร่าเอ็กซ์อะ 1
เข้มข้น
เหลือแค่1กิโล
กิโล และไอ้ตัวเนี้ยมันคือเซรามายแบบเข้มข้นเลย
ใช่ครับ
มันก็เลยเป็นตัวช่วยเรื่องของการแบบทำให้ผิวนุ่มขึ้น
ใช
สว่างกระจ่างใส่ขึ้นอะไร
ใช
แล้วมีคอมเมนต์บอกว่าปกติพี่แดนน่ะเขาจะกินอะไรยากมากเขารู้ได้ไงอ่ะเขาบอกว่าอันเนี้ยพี่แดนแบบว่าเลือกแสดงว่าดี
ประมาณนี้ เออ จริงไหมกิน
ใช่เพราะว่ามีน้องแพทคอยช่วยคัดสรรให้
โอ้ย
เฮ้ย
มึงได้ยินแล้วยัง
หนูอยากกินค่ะพี่
ฮะ
อันนี้ค่ะพี่แดน
แดน พี่แดนหนูอยากกิน
อะไรไม่ป้อนกันหรอไม่ป้อนกันหรอ
เมื่อกี้จะป้อนที่ป่าจะกินไป2 เม็ดแล้วหมดโควต้าแล้วสิ
เอาแล้วเธอไม่ป้อนเหรอ
ก็บอกแล้วให้รีบเมื่อกี้
เอ้า
ไม่ป้อน
หมดแล้วเหรอ
ก็ได
เอามือก็ได้เหรอ
้
เออ
อ่ะเดี๋ยวให้กดอีก500 ชุดสุดท้ายนะ
โอ้
เฮ้ย
ย
หนูจะบ้า
แพตตี้อย่ายอมแพตตี้อย่ายอม
ไม่เป็นไรค่ะให้อ่ะ
เอาเขาบอกให้
อ๋อ
พี่แพทค่ะพี่แพทถือว่าทำบุญใหญ่นะคะ
ค่ะให้น้ำค่ะ
ใช่แล้วเนี่ยเหมือน
พี่
ได้เลยค่ะ
เราแบบไปทำไอเนี้ยทำทอดกฐินนะ
ได้ยินดีค่ะยินดี
เข้าใจว่าทำสังฆทานอะไรอย่างเงี้ย
ยินดีค่ะยินดี
เออ ค่ะกดตรงตะกร้าได้เลยนะคะเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้สมมตินะว่า
กดตะกร้าเลยนะคะ
อ่า
ยอดขายวันนี้เท่าไหร่ละถ้าถึงแบบว่า6เอาเท่าไหร่ดี
เจ็ดเจ็ด
7 ล้านถ้า7 ล้านพี่แดนร้องเพลง
ร้องเลย
เอ้ยเอาแล้ว
ได้ปะล่ะ
ได้ที่สุด
ถ้า 7 ล้านเนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่แดนร้องเพลงแล้วก็ให้แพตตี้หอมแก้มพี่แดนด้วย
ไป
ทำไมพี่แพตตี้ได้คนเดียวล่ะ
เออทำไมพี่แพตตี้ได้คนเดียว
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ขอประท้วงค่ะ
แพตตี้ถ้าวันนี้ยอดถึง7 ล้านให้พี่แดนอ่ะหอมแก้มบูมหอมแก้มเจนนี่หอมแก้มแพตตี้ปิดท้าย
ได
ได้หรือ้เปล่าได้ไหม
เอาละเอาละ
มันจะปิวไหม
หอมบูม
ไม่ปิว
มันจะปิวไว้
หอมบูมบอก
อ๋ออันนี้มีสามีแล้ว
เจบอก
ไม่เกี่ยวกับสามีหนูหรอก
ได้ปะล่ะเธออยากได้ไหมเดี๋ยวฉันจัดให้
ไอเรื่องอยากได้มันก็อยากได้ โอ้ยถามอะไรแบบนี้
ถ้ายอดถึง7 ล้านจัดเลย
โอ้
โอเค
โอเค
อ๋อ เอาไหมเอาไหม
เอาเลยค่ะ
7 ล้านแล้วกูซื้อเอง
กดอยู่ข้างหลัง
ถ้ายอด พอกดซื้อแล้วใส่ตะกร้าเลยจิววิงโปรดี่มากวันนี้
ใช
เลิศอ่ะดูแคปซูลดิ
คูปองอ่ะมันเธอมันดีจริงแล้วก็แบบผิวจะ
แต่ใคร
ดีจริงดีจริง
นุ่มๆนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ทานแบบพี่แดงกับแพตตี้แล้วดูเด็กแพตตี้หน้าเด็กบอกได้ไหมอายุเท่าไหร่
โอ้โหอย่าเลยค่ะ
ให้เขาเดามาดีกว่าตอนนี้
สามสาม
ให้เดาว่า
สามเท่าไหร่ดี
ไม่ทันแล้ว
อ๋อยังไม่ได้
<laughs> สามสามไปแล้ว
ไม่แค่บอกว่าสามเท่าไหร่ดี
อ๋อ
เลข3แล้ว
อ๋อเลขสามแล้วสามเท่าไหร่ดีใช่ค่ะ
ว่า3 เท่าไหร่ให้ทายกันมาเลย
30 ลบ 5
โอ
เอ้
้
ยเวอร์ไป
ย เพราะฉะนั้นรีบกดใส่ตะกร้ากันนะทุกคน
กดใส่ตะกร้านะคะจะบอกว่า
7 ล้านปุ๊บนี่ลองหอมแก้มเลย
พวกเราดูแก่เลยนะ
ดีมากๆนะคะแล้วอันนี้เขาก็คือใส่เต็มโดสด้วย
ฮะ
ใช
นะ
่
จะบอกว่าถ้าเกิดทานไปแล้วอ่ะจริงๆของแพทอ่ะ7 วันก็เริ่มรู้สึกแล้ว
ค่ะ
จ้า
ว่าแบบเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าแบบคือเมื่อก่อนคือแพทผิวแห้งมากใช่ไหมคะแบบเขาเรียกว่าอะไรโดนเล็บข่วนอ่ะมันก็คือขึ้นขาวเลยอย่างนั้นอ่ะแต่แบบพอทานแล้วคือแบบพอข่วนแล้วแบบไม่เป็นแบบนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย
ว้าว
มันดีมาก มันชุ่มชื้นขึ้นมากค่ะ
อืม
แล้วจริงๆมันช่วยเรื่องหลายเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะแบบฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ก็ช่วยริ้วรอยนะคะ ก็ช่วยเหมือนกัน
อืม
แล้วอย่างอันนี้ก็มี astaxanthin คือเมืองไทยแดดเราแรง
ใช่
คือแบบก็จะช่วยแบบป้องกันแสงแดดด้วย
ถูก
ต้านแสงแดดได้ดีมาก
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
เพราะจริงๆแสงแดดคือตัวอันตรายสุดๆเลยนะกับไฟกับไฟกับไฟ
ใช่ เอาง่ายๆแบบถ้าไม่อยากแก่ตัวเนี้ยจัดได้เลย
ใช
แล้วโปรดี่มากๆวันนี้รีบกดใส่ตะกร้าแล้วชำระเงินได้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ยอด7 ล้านปุ๊บพี่แดนหอมแก้ม
ใครบ้าง
ฮะเริ่มจากบูม ประเดิมบูมแล้วปิดท้ายด้วยแพตตี้
อย่าสิ
โอ้แมตช์สุดท้ายด้วย
ทุกคนอย่ากดอย่ากด
อย่ากด
ทุกคนอย่าโกรธเดี๋ยวเขามีปัญหากัน
เนี่ย แล้วอยากจะบอกว่าแต่จริงๆแล้วว่าพวกสารสกัดที่แบบว่าตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มันจะช่วยเรื่องของการทำให้ผิวนุ่มผิวสว่างกระจ่างใสอะไรเงี้ยอยากจะบอกทุกคนนะต้องดูดีๆบางทีสารสกัดนะต้องใช้สารสกัดที่เชื่อถือได้แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะอย่างตัวจิววิงเนี่ยก็เรารู้อยู่แล้วว่าแบรนด์ดร.จิวเนี่ยเขาอยู่มานาน10 12 13 ปีแล้วอะไรแบบเนี้ยเพราะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อะไรหมดแล้วเติมของคืออะไร
ฉะนั้นน่ะ จัดได้เลยถ้าของหมดน่ะออกจากไลฟ์แล้วก็เข้าใหม่
อ๋อ
บางทีจะไม่โชว์ตะกร้า
อ๋อโอเคโอเค
นะคะบางทีแบบว่าลองออกจากไลฟ์แล้วเข้าใหม่แล้วก็มันเดี๋ยวมันจะเจอตะกร้า
อ๋อ
ครับผม
อืม
รีบๆนะครับรีบๆตุนนะครับ
แล้วอันนี้นะคะสารสกัดทั้งหมดก็เป็นธรรมชาติเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็อย่างแบบฮาลาลก็คือทานได้นะคะ เพราะว่าอย่างตัวแคปซูลเองก็ทำมาจากพืชด้วย
อืม
ก็คือปลอดภัยสุดๆเลยค่ะ
หมดแล้วจริงป้าวะสินค้าหมดแล้วจริงป้า
แล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ
เติมสต็อกได้ไหมคะ
เติมสต็อกด่วนค่ะ
ร้องเพลงก่อนไหมล่ะร้องเพลง
หยุดเวลาก่อนหยุดเวลาก่อน
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเติมสต็อก
อ้าวของหมดแล้วเหรอ
ร้องเพลงไหม
หยุดเวลาให้ก่อนนะ
ใช่
หมดเหรอ
เดี๋ยวเติมหมดแล้วเหรอ
หมดเวลายัง
พอหลุดมาคนก็กดซื้อไปแล้ว
บูมมึงซื้อเองหรือเปล่า
หนูนี่แหละซื้อเอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขายได้ล้านหนึ่งแล้ว
อุ๊ย
โอ้ย
อุ๊ยตายแล้วพี่แดนต้องร้องเพลงแล้วแหละ
อ้าวหมดแล้วทำไงอ่ะ
อ่ะพี่แดนร้องเพลงให้ฟัง
ร้องเพลงเหรอ
พี่แดนร้องเพลงได้ไหม
บ้าได้สิได้
แต่ถ้าเกิด 7 ล้านน่ะเนี่ยอีกถ้าเกิด7
ได้สิได้
เจ็ดล้านหอมแก้มหอมแก้ม
ล้านหอมแก้ม ประเดิมหอมแก้มบูม
เดี๋ยวหอมไล่หน่อยนี่ลงมาเนี่ย
เอ้ย
เจนขอยืมเงินหน่อย เจนเจนกูขอมึงยืมเงินหน่อย
มีการยืมเงินเกิดขึ้นแล้วค่ะ
เจน
อ่ะมาอันนี้รบกวนพี่แดน
ได้ครับได้เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะครับ
อ๋อ
เด้ง
ถือว่าเป็นการฉลองสต็อกหมด
โอ้โห เพลงอะไรคะวันนี้
เอาเป็นว่า
เอาเพลงอะไรอ่ะ
วันนี้
ไม่เอางี้ดีกว่าพวกให้พวกเราทุกคนเงียบแล้วคิดซะว่าพี่แดนอะอยากร้องเพลงอะไรพี่แพตตี้
ยังไง เอ้ย
เงียบที่เงียบจริงๆนะ
ไอ้
ร้องให้บูมดีกว่าร้องให้บูม
หลอกกู
เฮ้ย
ให้พี่แพท
ให้
เหรอ เอาเพลงรักๆแล้วกันนะ สภาวะทิ้งตัวแล้วกันนะ ในเมืองเล็กๆที่มีผู้คนอยู่มากมาย จะมีบ้างไหมสักคนที่มองมาหาฉันคลาย โลกนี้ไม่มีใครอยู่ มีฉันคนเดียวที่ต้องคู่ อยากอยู่ด้วยกันนับวันจากนี้ไป ในเมืองเล็กๆที่มีผู้คนอยู่รอบกาย จะมีบ้างไหมสักคนที่ทำให้เรื่องร้ายฉันกลายเป็นเรื่องที่ยิ้มได้หยุดคิดเราเริ่มชีวิตใหม่สบตาที่ไรสดใสได้ทุกที อยากมีไว้ ใครสักคนที่ยืนข้างๆกัน อยากจะมีเวลาดีๆกับคนนั้น อยากตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัว อยากทิ้งทั้งตัวและหัวใจ กับใครสักคนหนึ่งคงต้องมีอยู่ แต่ก็ไม่รู้จะได้เจอกันจากมุมไหน หากตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัว จะไม่มามัวยืนมองให้เสียเวลาจะดึงเธอเข้ามากอดทิ้งตัวลงที่ตักและจะหยุดพักหัวใจของฉันไว้ ที่ไหล่ข้างซ้ายของเธอตลอดไป
ไปเรียกยิวมาสิ
เติมเน็ตมาดูคนเขารักกัน
จบแล้ว
กดใส่ตะกร้าลองจบแล้วกดใส่ตะกร้าชำระเงินกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะครบ7 ล้านปุ๊บเดี๋ยวจะให้หอมแก้มเลย
ใช่ค่ะ
mission นี้
กดใส่ตะกร้าแล้วอย่าลืมโอนนะคะ
อย่าลืมโอนกันด้วยย้ำอีกทีค่ะทุกคนจิววิงนะสำหรับใครที่อยากจะมีผิวที่แบบสว่างกระจ่างใสอยากมีผิวที่นุ่มขึ้นผิวดีขึ้นแล้วก็ผิวแบบไม่แก่
ใช
แนะนำเลยจิววิงตัวนี้นะคะเพราะว่ามันจะเป็นตัวสารสกัดที่รวมอย่างเช่นตัวเด็ดๆเขาคือเซราออร่าเอ็กซ์ตัวนี้แหละนี่คือตัวเด็ดเลยคือ
่
ceramide แบบเข้มข้นมันจะเป็นตัวที่ทำให้ผิวว่าแข็งแรงขึ้นด้วย
โอ้ เขาบอกหมดค่ะ
เอาหมดอีกแล้วเหรอคะ
ต้องกดเข้าไป
ทุกคนต้องกดเข้าไปในตะกร้า
ต้องกดไปในตะกร้านะคะ
แล้วก็กดเข้าไปซื้อได้เลย
โอเคโอเค
กดเข้าไปในตะกร้า 2 รอบ
จะบอกว่าราคาดีมากนะคะ
ใช่ครับ
ไม่เคยจิวิงไม่เคยราคาดีขนาดนี้มาก่อน อันนี้คือจัดให้ของไลฟ์พี่เจนนี่เลยนะคะ
ใช่แล้วก็เป็น double capsule ด้วยซึ่งน้อยรายมากที่จะทำแบบนี้
พี่ดา ในระหว่างลูกค้ากดเราเล่น TikTok กัน
ได้
นักเรียนหมดเลยมาเลยมาเลยครูใหญ่
มาเร็ว
ครูใหญ่
ได้เลย
เล่นไงล่ะ
แล้วยังไงเหรอคะ
กดใส่ตะกร้ากันนะคะ
พี่ก็เป็นแบบ เล่นตามเพลงน่ารักน่ารัก ต่อเวลาไปนิดนึงค่ะ
อ่า
โอเค
โอเค สวยนิดนึง เอ้ยน้องบีเออป้าน้อยก็ขึ้นหน่อย